เอาละครับผู้ชมคลิปนี้ผมพามาชมรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ราคาประหยัดแล้วก็ได้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆไมล์หลักหมื่นไปใช้งานด้วยนะครับนี่เลยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคันนี้นะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะผู้ชมใครสนใจรุ่นไหนนะครับดูคลิปเต็มได้เลยเดี๋ยวผมบอกราคาเรทผ่อนแล้วก็พาชมฟังก์ชันออปชั่นภายในกันด้วยนะครับแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับรถเก๋งเล็กอีโคคาร์ราคาประหยัดครับชมนะครับมีทั้งนิสสัน Almera Mazda สองนะครับแล้วก็แบรนด์หลักที่เป็น Toyota Yaris Ativ นะฮะแล้วก็ New Yaris นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะมี Honda City พันเทอร์โบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกราคาเรทผ่อนนะครับแล้วก็พาชมภายในกันด้วยนะครับทุกคันนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับได้เรทดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดสำหรับดอกเบี้ยรถมือสองเลยนะครับและคลิปนี้นะครับผมถ่ายอยู่ที่บริษัททอโต้สาขาที่สองนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับใครสนใจคันไหนรุ่นไหนนะฮะทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ contact ด้านล่างเลยเบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ดีมาสอบถามก็ได้นะฮะ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะมีนบุรีรามอินทรานะครับเข้ามาชมรถตัวจริงกันก่อนได้นะครับติดต่อผมท็อปทอโตเข้ามาได้เลยหรือถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ซื้อรถกับผมได้นะ ผมมีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับ อ่ะเราเริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับ อันนี้นิสสันอเมร่าครับตัวพันเทอร์โบคันนี้นะครับเป็นรุ่น E นั่นเองนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว E นะนะครับได้ปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นได้เป็นสีขาวสวยแบบนี้ครับราคาของเขาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพันสามร้อย บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับคันนี้รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำผ่านง่ายๆสบายๆนะครับ ไฟหน้า multi-reflector ครับทุกคันนะฮะปรับสภาพพร้อมขายให้เรียบร้อยแล้วนะครับป้ายทะเบียนนี้เลยหนึ่งขอต่อหกหนึ่งเก้าสี่นะครับไฟหน้า multi นะมาพร้อมไฟ daytime นะครับล้อกระทะครับเหลี่ยมสันคมทุกอย่างสวยงามนะครับแล้วก็คันนี้นะเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ นิสสันอเมร่ามันโบนะครับขึ้นชื่อเรื่อง การประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับภายในได้เป็นเบาะผ้าสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงแบบนี้เลยเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับพวงมาลัยสามก้านสวยๆแบบนี้ครับกุญแจไขนะครับ traction control การเลื่อนกันถลายปุ่ม auto start stop มีครบนะกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วออโต้ฝั่งคนขับนะมี central lock ให้นะครับกระจกข้างเนี่ยก็ปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้ครับ เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นคุณผู้ชมฮะนะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับและระบบแอร์นะครับแอร์ปรับ manual แบบนี้เลยนะฮะถัดมาที่ด้านล่างนะครับจะเป็นรูเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะครับและนี่ฮะเกียร์ออโต้แบบนี้เลยเบรกมือตรงกลางนะครับสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้ครับกับราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฮะถือว่าโคตรถูกเลยนะครับใครที่มองหาแบบรถไว้ใช้งานขับกลับบ้านขับไปเที่ยวนะฮะหรือว่าขับไปทำงานนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยนี่ภายในกว้างๆแบบนี้นะครับเบาะไม่มีช้ำเหมือนที่ได้สภาพมือหนึ่งป้ายแดงนะครับและได้โฉมใหม่ปีใหม่ไปด้วยนะสำหรับนิสสัน Almera ตัวพันเทอร์โบนะครับ ไฟท้ายรมดำมาสวยๆแบบนี้พร้อม แอล อี ดี Light Guiding ครับนี่นะฮะโอ้โหสวยน่าจริง นะครับห้องเก็บสัมภาระก็ กว้างๆนะอ่ะไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันต้องเปิดจากด้านในนะครับคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฝากไว้ด้วยฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หกพันเจ็ดร้อย เอ่อขออภัยนะ หกพันสามร้อย นะครับมาที่คันต่อไปครับคันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับสำหรับ Mazda สองครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดสาม Sport High Connect เครื่องยนต์ Skyactiv ก็ประหยัดน้ำมันเช่นกันใครที่อยากได้ความคล่องตัวสูงนะครับขับขี่สบายๆนะครับสำหรับเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับหรือว่าแบบใครอยากได้รถคันเล็กๆนะครับประหยัดน้ำมันนะครับมันที่นั้นไม่แพงนะครับมารุ่นนี้ไปได้เลยกับราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับปี สองพันสิบเก้านะปี สองพันสิบเก้า พี่ดูนะฟังก์ชันของ Mazda สอง นะครับให้ เซ็นเซอร์ด้านหลังมาถึง สี่ จุด นะครับเครื่องยนต์ Skyactiv ประหยัดน้ำมันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับนี่รองรับกุญแจ Smart Keyless Entry ด้วยนะเป็นกุญแจรีโมทนะครับภายในครับนี่พวงมาลัย multifunction และให้ cruise control มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่นะฮะพวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีขาดไม่มีรอยถลอกนะครับแผงควบคุมกระจกก็ไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ให้กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับปุ่ม push start อยู่ด้านซ้ายมือนะนะครับคันนี้กับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น โลจอกลางระบบ touch screen นะครับมีกล้องถอยหลังมีเส้นกะระยะให้ครบนะครับแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างก็เป็นที่ ใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี นะฮะเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ครบนะครับเกียร์ออโต้แบบนี้ครับมีโหมดขับขี่มาให้เลือกเป็นโหมดสปอร์ตนะครับและนี่ครับ signature ของเขานะปุ่ม control จอเครื่องเสียงตรงกลางนั่นเอง นะครับด้านบนสะอาดสะอ้านนะครับเบาะเนี่ยใหม่กริบเลยครับชม นะฮะไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะครับ Mazda สอง คันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละประมาณ หกพันสี่ร้อย บาทนะพี่ดูนะด้านหลังถือว่ากว้างมากนะครับเบาะตัวที่สองสามารถพับเก็บได้เนื่องจากตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเก็บของหยิบของได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะครับเลขป้ายทะเบียนนี้เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยด้วยนะผมเอาจริงผมมองว่าคุ้มนะให้ไฟตัดหมอกได้อะไรมาครบเลยนะครับ อ่ะไปกันที่คันต่อไปครับจะเป็นแบรนด์หลักกันแล้วนะสำหรับสี่คันนี้นะครับคันนี้ครับจะเป็น Toyota Yaris Ativ นะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนโฉมใหม่ปีสุดท้ายนั่นเองนะครับที่ได้ปีใหม่นะครับแล้วก็เลขไมล์ไมล์หลักหมื่นนะครับไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมไฟตัดหมอกคันนี้นะครับ Yaris Ativ ครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลครับคุณผู้ชมนะฮะคันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะนะครับได้เป็นสีแดงจี๊ดๆแบบนี้เลยนะครับพวกไฟนงไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับกันชนด้านหน้านะสีดำตัดสลับกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้คันนี้เก็บงานเก็บสีให้มาเรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone ขอบ สิบห้า ยางดันลอป นะครับไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ภายในนะครับได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเบาะหนังโซสปอร์ตสภาพใหม่กริบนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะฮะพวงมาลัย multifunction สามารถวางสายรับสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับและจอกลางระบบ touch screen มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับแอร์ระบบออโต้หน้าปัดดิจิตอลครับนี่เกียร์ออโต้ครบๆแบบนี้นะครับไมล์แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นผู้ชม นะครับคุ้มจัดนะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้ปี สองพันสิบ เอ่อ สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับปีใหม่ๆก่อนโฉมใหม่นั่นเองนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับก็จะประหยัดน้ำมันค่อนข้างสูงเลยนะครับไฟท้ายครับ แอล อี ดี Light Guiding รูปทรงตาเหี่ยวแบบนี้สวยๆป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับติดต่อติดตั้งสกงสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยสปอยเลอร์มีมาครบเลย นี่ Yaris Ativ คันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทมากันที่คันต่อไปผมมองว่าคันนี้สวยจัดๆเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้รุ่นใหม่ๆหน้าใหม่ๆนะครับปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะครับมาเล่นคันนี้ได้เลยนะคันนี้ New Yaris Ativ ครับชมเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสาม ครับกับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลครับ ไมล์น้อยมากผู้ชมนะฮะคันนี้มือเดียวประวัติศูนย์นะครับได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Smart นะครับ หนึ่งจุดสอง Smart กับราคาค่าตัวเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญาคันนี้เนี่ยได้ชุดแต่งมาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับด้านข้างด้านหน้าด้านหลังมีมาครบครบเลยนะครับป้ายทะเบียนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับได้เป็นสีขาวสวยๆด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะครบครบแบบนี้นะครับกันชนสีดำตัดสลับสีตัวรถแบบนี้โอ้โหแต่งมาสวยจริงแล้วก็มีแบบแซมแซมสีแดงนิดนึงนะนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ครับนะฮะเพิ่งเข้ามาประมาณ สองสาม วัน นะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลคุณผู้ชมคิดดูนะนะครับแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับราคาเนี่ยประหยัดไปจากมือหนึ่งป้ายแดงหลายแสนบาทนะครับ อ่ามาดูภายในนิดหนึ่งนะครับนี่ผู้ชมเปิดเข้ามาเห็นใบประวัติศูนย์เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะครับจากศูนย์โตโยต้านะครับปุ่ม push start มีด้านขวามือพวงมาลัย multifunction นะวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับจอนะฮะจอกลางเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะครับอย่างกับ iPad เลยมีกล้องหลังกล้องถอยให้ด้วยนะนะครับ จอกลางระบบ touch screen นะครับแอร์ออโต้นะปัดดิจิตอลนะเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับพี่ๆดูสภาพเบาะของเขานะครับเบาะเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับเบาะหนังครับชมคันนี้ หนึ่งจุดสอง Smart นะครับ scuff พง scuff plate นะแผ่นรองยางทุกอย่างนะตรงรุ่น Toyota Yaris นะฮะโอ้โห คันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีรีวิวในคลิปเดี่ยวของผมด้วยนะครับไปหาดูกันได้นะนะครับด้านหลังก็ถือว่าเบาะใหม่ๆนะครับไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับ นี่นะฮะโอ้โหแผ่นรองยางด้านหลังห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะครับตัวแฮชแบ็กความคล่องตัวสูงนะครับอันนี้ทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างนะว่าไม่มีประวัติจมหนักความจมน้ำนะครับไฟท้ายก็สวยๆเลย แอล อี ดี Light Guiding นะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบคันนี้สวยมากครับกับ New Yaris Ativ นะ หนึ่งจุดสอง Smart ได้ปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับราคาของเขา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับอันดับต่อไปครับจะเป็นสาวก Honda ผมมีทั้งตัวซีดานทั้งตัวแฮชแบ็ก นะครับสาวก Honda ครับชม City ตัวพันเทอร์โบนะครับใครมองหา City ตัวพันเทอร์โบไว้ใช้งานสีขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซีดานหรือตัวแฮชแบ็กนะครับบริษัทเรามีนะครับนี่ตัวเทอร์โบนะนะครับคันนี้เป็นตัว City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S นะฮะเป็นตัวเริ่มต้นครับชมนะครับแต่คันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โล ราคาประหยัดด้วยไมล์ เจ็ดหมื่น โลได้ปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาค่าตัวเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หกพันหกร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับป้ายทะเบียนนี้เลย สี่หนึ่งศูนย์สี่ นะครับล้อกระทะเนี่ยแต่ว่าพี่เอาไปเปลี่ยนล้อเองได้นะเอาล้อเก่าไป turn ได้นะครับก็สวยเช่นกันนะครับกระจกข้างเนี่ยพับแบบ manual แต่ว่าปรับแบบไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมทเหมือนกันนะครับ นี่โอ้โหพวงมาลัยใหม่กริบครับชมพวงมาลัย multifunction นะฮะต่อเครื่องเสียงบลูทูธได้นะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ได้เช่นกันไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะฮะภายในเบาะผ้านะครับเบาะไม่มีขาดนะครับไม่มีรอยถลอกเกียร์ออโต้นะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับแอร์ปรับ manual แบบนี้เลยนะครับปุ่ม auto start stop มีครบนะครับคันนี้ดีไซน์ใหม่โฉมใหม่นะฮะตัวพันเทอร์โบนะปี สองพันยี่สิบ นะครับและด้านหลังภายในครับผู้ชมดูฮะกว้างๆแบบนี้นะสำหรับซีดานนั่งสบายๆนะครับ ไฟท้ายนะฮะ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้ไฟทับทิมมีครบนะครับเสาอากาศครีบฉลาม shark fin มีครบนะครับคันนี้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะนะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว S นะได้ปี สองพันยี่สิบ ฝากไว้ด้วยราคา สามแส แปดหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หกพันหกร้อย บาทนะครับมากันที่คันต่อไปนะครับคันเทอร์โบตัวแฮชแบ็ก นะครับตัวแฮชแบ็กคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะฮะอยู่กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เอส วี นะครับรุ่นรองท็อปคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับราคาค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ หกพัน เอ่อขออภัยนะประมาณเดือนละ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ราคา สี่เก้าเก้า ครับชมนะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับได้เป็นตัวแฮชแบ็กปีใหม่ๆรุ่นใหม่ๆนะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะนี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับป้ายทะเบียนสวยด้วย หกแปดหกสี่ นะครับใครที่ชอบเลขหกกับเลขแปดเป็นเลขมงคลนะครับนี่คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยตัวล้อแม็กนะครับ รุ่นรองท็อปเนี่ยเขาให้มาเป็นตัวล้อแม็กปัดเงา two-tone นะครับรัดมาพร้อมยางดันลอปนะฮะล้อแม็กไม่มีรอยขูดขีดรอยถลอกกระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้ากระจก part เดิมอันนี้มือเปิดเป็นแบบโครเมียมรองรับกุญแจ smart keyless entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ และตัวรองท็อปครับภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้เลยครับนี่ นะฮะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาเป็นสีดำเงา piano black เตือนได้มาสีออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับปุ่ม push start มีขวามือนะคันเมื่อกี้เป็นตัวเริ่มต้นก็มีปุ่ม push start เช่นกันนะผมแจ้งไปนะครับนี่จอนะครับ หน้าปัดเข็มเรือนไมล์ทรงสปอร์ตนะครับอันนี้จอกลางได้มาเป็นระบบ touch screen เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แอร์นะฮะ auto ให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างมีรูเสียบ ยู เอส บี นะครับ power outlet นะฮะนี่เกียร์ออโต้เกียร์ถุงแบบนี้มีปุ่ม Econ Mode ให้นะครับ Auto Start Stop มีครบเบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับภายในคันนี้ใหม่มากคุณผู้ชมนะครับและพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะนะเบาะตอนที่สองสามารถพับได้นะครับด้านหลังครับเบาะสภาพใหม่กริบเลยนะฮะนี่ภายใน legroom กว้างๆแบบนี้นะครับสำหรับตัวแฮชแบ็กเนี่ยความคล่องตัวค่อนข้างสูงทรงสปอร์ตนะครับวัยรุ่นหลายๆชอบเนี่ยก็นิยมออกรุ่นแฮชแบ็กกันนะครับอ่ะเปิดไม่ได้นะเพราะว่าต้องปลดล็อกก่อนนะครับ กับคันนี้ครับฝากไว้ด้วยนะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เอส วี นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอาจริงรุ่น อาร์ เอส ผมมีอีกสองคันนะนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาจอดไว้นะครับผมถ่ายให้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจคันไหนรุ่นไหนนะครับสอบถามรายละเอียดผมเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ contact ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับผมท็อป ธอร์ออโต้ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านทุกเคสเลยไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับขอคนที่ไม่ติดเครดิตบูโรแค่นั้นเองก็ออกรถได้เช่นกันนะครับเรทผลเอ่อเรทผ่อนที่ผมแจ้งไปนะครับสำหรับคันไหนนะนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ขอคนที่มีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดรถ นะครับก็ซื้อคนเดียวออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยผ่านง่ายๆเลยนะครับยิ่งมีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตหรือว่าผ่อนสินเชื่ออะไรอยู่ผ่อนมอไซค์นะครับผ่อน Shopee ได้หมดเลยนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับก็ออกรถได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับ คลิปนี้ผมท็อปธอร์ออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ